ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็จะมาสอนวิธีการตัดต่อภาพพื้นหลังนะคะ โดยที่เราจะตัดต่อภาพพื้นหลังโดยใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ซี เอส ห้า นะคะ คือเป็นการตัดต่อภาพที่เราอยากเปลี่ยนภาพพื้นหลังใหม่ ไม่อยากได้ภาพพื้นหลังเก่า หรือจะทำแบบเปลี่ยนเป็นภาพพื้นหลังที่เราใช้เป็นรูปนักเรียน รูปบัตรนักเรียนนะคะ คลิกที่ไฟล์แล้วก็ Open เลือกภาพที่เราต้องการนะคะ ค่ะ เราจะคลิก Open ก็จะได้ภาพขึ้นมานะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็ใช้เครื่องมือ เราก็ไปเลือกที่แถบเครื่องมือนะคะ โดยเราจะใช้เครื่องมือ Magic Wand Tool นะคะ แล้วก็คลิก แล้วก็เรามาคลิกที่ภาพพื้นหลัง เราก็เลือกภาพพื้นหลังที่เราไม่ต้องการ ค่ะ แบบนี้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ไปคลิกที่ Image นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Adjustment นะคะ แล้วก็เลือกมาที่ Location นะคะ คลิกหนึ่งครั้ง อ่า เราก็จะได้เป็นภาพพื้นหลังแบบนี้นะคะ ก็จะมีไฮไลท์สีต่างๆนะคะ เราก็คลิกที่เราต้องการแบบนี้ เราอยากได้ให้เป็นสีเข้ม แล้วก็เลือก อ่า ตัวนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็โอเค เราก็จะได้ภาพพื้นหลังแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็เซฟนะคะ Save As อ่า แล้วก็ อ่า สร้างโฟลเดอร์ใหม่ แล้วก็แบบนี้แล้วนะคะ โอเค แค่นี้ก็เสร็จนะคะ การใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ในการตัดต่อภาพพื้นหลังใหม่ที่เราต้องการนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ